สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสื่อการเรียนรู้ออนไลน์นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม หนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่งค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้การสร้างทางเรขาคณิตนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ครูชื่อครูทิพากรวัฒนาวงศ์ดอน จากโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต สามสิบเอ็ด หรือว่าสพม สามสิบเอ็ด ค่ะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ เป็นเรื่องของรูปเรขาคณิตพื้นฐานค่ะ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ สิ่งแรกในการเรียนรู้เรื่องรูปเรขาคณิตนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบที่จะต้องรู้พื้นฐานนะคะ เห็นกลมๆดำๆแบบนี้คืออะไรคะ มีชื่อด้วย เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็คือเรียกว่าอะไรนั่นเองคะในทางเรขาคณิต จุดนะคะ จุดหรือว่า point ในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะใช้เพื่อบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆในรูปเรขาคณิตนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวหนังสือเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะบอกชื่อ ใช้เรียกชื่อของจุดนะคะ เราแทนจุดนี้ว่าจุด A นะคะ แล้วอันนี้ล่ะคะ แทนว่าจุด P นะคะ ไปค่ะ นอกจากจุดแล้วมีอะไรอีกคะ เส้นตรงนะคะ เส้นตรงหรือว่า line หรือว่า straight line นะคะ เส้นตรงเนี่ยจะมีลักษณะ มีลูกศรสองด้านนะคะ แล้วก็ผ่านจุดอย่างน้อยสองจุดเสมอนะคะ เส้นตรงที่ผ่านจุด A กับจุด B นี้ สามารถหาความยาวของมันได้ไหมคะ เส้นตรงเนี่ยใช้ลูกศรสองด้าน เพื่อที่จะแสดงว่ามีความยาวไม่จำกัดนะคะ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่เรากล่าวถึงเส้นตรง จะไม่สามารถหาความยาวของมันได้ เพราะว่ามันมีความยาวไม่จำกัดเลยนะคะ ไปได้เรื่อยๆ ลูกศรแสดงว่าไปได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดนะคะ เส้นตรงนี้นะคะ เราเรียกมันตามชื่อจุดสองจุดที่เป็นจุดบนเส้นตรงนะคะ เราเรียกว่าเส้นตรง เอ บี สำหรับรูปนี้นะคะ เส้นตรง เอ บี มีสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแทนนะคะ ก็คือเขียนว่า เอ บี แบบนี้แล้วก็มีเป็นขีดที่มีลูกศรอยู่ด้านบนนะคะ อ่านว่าเส้นตรง เอ บี นะคะ ถามว่าถ้าบางคนเรียกว่า อ่านกลับกันเป็น B แล้ว A ได้ไหม ได้นะคะ เราสามารถอ่านว่าเส้นตรง เอ บี หรือเส้นตรง บี เอ ก็ได้นะคะ ดังนั้นเราจะเรียกเส้นตรงนี้ว่าเส้นตรง บี เอ ก็ได้ และสัญลักษณ์ก็จะใช้เป็นตัว B มาก่อนตัว A นะคะแบบนี้ ต่อไปเช่นเดียวกันค่ะ เส้นตรงนี้ก็เรียกว่าเส้นตรงอะไรคะ เส้นตรง เอ็กซ์ วาย หรืออาจจะเรียกว่าเส้นตรง วาย เอ็กซ์ ก็ได้นะคะ และก็เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เหมือนกันนะคะ แต่เปลี่ยนตัวอักษรเป็นตัว เอ็กซ์ วาย และมีขีดที่มีลูกศรอยู่ด้านบน อ่านว่าเส้นตรง เอ็กซ์ วาย หรือเส้นตรง วาย เอ็กซ์ นะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนของเส้นตรงหรือว่า line segment นะคะ คำว่าส่วนของเส้นตรงชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเส้นตรงนะคะ ดังนั้นส่วนของเส้นตรงจึงมีจุดปลายสองด้านค่ะ คำว่าจุดปลายหมายความว่าจบที่ปลายมันแล้วคือจะไม่มีต่อไปจากนั้นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ เอ บี แบบนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องมีขีดด้านบนนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ แทนความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี ค่ะนะคะ เขียนง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แปลว่าความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะกำหนดส่วนของเส้นตรง เอ บี มาแบบนี้นะคะ และก็เขียนความยาวมาให้ว่าเป็น แปด เซนติเมตรนะคะ จากรูปนี้นะคะเราสามารถสรุปได้ว่า M ของส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นคือความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ เท่ากับ แปด เซนติเมตรค่ะ หรือเขียนสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งก็คือ เอ บี เฉยๆแบบนี้นะคะ อ่านว่าความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี เท่ากับ แปด เซนติเมตรค่ะ หมายถึงว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี มีความยาว แปด เซนติเมตรค่ะ มาดูตัวอย่างอื่นกันนะคะ ส่วนของเส้นตรงอันนี้ชื่อว่าส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส นะคะ มีความยาวเท่าไหร่คะ สองจุดห้า หน่วย ทำไมถึงใช้คำว่าหน่วยคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์ไม่กำหนดหน่วยเป็นเซนติเมตร เป็นเมตร เป็นนิ้ว เป็นฟุต เป็นหลาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะใช้หน่วยของมันเนี่ยด้วยคำว่าหน่วยค่ะ หมายถึงไม่ระบุหน่วยที่แน่นอนนะคะ M ของส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส เท่ากับ สองจุดห้า หน่วยนะคะ หรือว่า อาร์ เอส เฉยๆ ก็แทนสัญลักษณ์ของความยาวนะคะ เท่ากับ สองจุดห้า หน่วยนะ ต่อไปค่ะ ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย บางครั้งโจทย์อาจจะให้ความยาวมาในลักษณะของตัวแปรก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย เท่ากับ ยาวเท่ากับ A หน่วยนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ก็ใช้ได้สองแบบเหมือนกัน ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของรังสีค่ะ รังสีหรือว่าเรนะคะ จะแตกต่างจากเส้นตรงและส่วนของเส้นตรงตรงที่รังสีเนี่ยเหมือนเป็นลูกผสมนะคะ คือจะมีจุดปลายเนี่ยจุดเดียวคือหนึ่งจุดเป็นจุดสิ้นสุดนะคะ คือไม่สามารถต่อความยาวไปได้ และอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นลูกศรนะคะ แสดงว่าความยาวของรังสีนั้นก็มีไม่จำกัดเหมือนกัน คือไม่สิ้นสุดนะคะ เพราะว่าในด้านที่มีลูกศรนั้นยาวต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ การเรียกชื่อรังสีเนี่ยนะคะ จะเรียกจากจุดปลายของมันนะคะ เป็นตัวอักษรแรกนะคะ เพราะว่าจุดนี้เสมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ไปหาอีกจุดหนึ่งที่อยู่บนรังสีนะคะ ดังนั้นเราจะเรียกรังสีนี้ว่ารังสี อี เอฟ นะคะ เรียกว่ารังสี อี เอฟ สัญลักษณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น อี เอฟ แล้วก็มีขีดด้านบนแต่มีลูกศรหนึ่งด้านนะคะ ลูกศรนั้นนะคะ ก็จะเป็นไปตามทิศทางของรังสี ก็คือด้านที่เป็นจุดปลายเนี่ยจะไม่มีลูกศรนะคะ ก็คือจุด E จะไม่มีลูกศร แล้วมีลูกศรไปอีกจุดอีกด้านหนึ่ง นั่นก็คือจุด F นะคะ แบบนี้ อ่ะ ดังนั้นรูปที่สองเนี่ยจะเรียกว่ารังสีอะไรคะ เอส ที หรือว่า ที เอส คะ อ่ะ จากที่พูดไปแล้วเราจะเรียกจากจุดปลายนะคะ ก็คือด้านที่มีจุดปลาย ดังนั้นเราจะเรียกตัว T มาก่อนนะคะ รังสีนี้คือรังสี ที เอส นะคะ เขียนแทนด้วย ที เอส แล้วก็มีขีดที่มีลูกศรไปทางตัว S แบบนี้นะคะ รังสีหาความยาวได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต่อไปมุมค่ะ มุมหรือว่า angle นะคะ มุมเนี่ยนะคะ จะมีส่วนประกอบเป็นแขนของมุมสองแขนนะคะ แล้วก็มีจุดตรงกลางระหว่างแขนของมุมที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแขนนะคะ เราเรียกจุดนี้ว่าจุดยอดมุมนะคะ มุมนี้อ่านว่ามุม บี เอ ซี และแน่นอนค่ะ มันสามารถอ่านอีกแบบได้ก็คือ ซี เอ บี ก็ได้นะคะ สัญลักษณ์ของมุมคืออะไรคะ สัญลักษณ์ของมุมเขียนแทนด้วย B A C แล้วมีสัญลักษณ์เป็นรูปหมวกแบบนี้นะคะ อยู่ด้านบน ซึ่งจะต้องอยู่ที่จุดยอดมุมเท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้าเรียกว่ามุม ซี เอ มีแล้ว ซี เอ มีแบบนี้นะคะ จะใช้สัญลักษณ์เป็น ซี เอ บี แล้วมีหมวกตรงจุดยอดมุมคือจุด A มีอะไรเป็นแขนของมุมคะ มุมนี้มีแขนของมุมเป็นรังสีใช่ไหมคะ ดังนั้นจะมีรังสี เอ บี และรังสี เอ ซี เป็นแขนของมุมนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือมีจุด A เป็นจุดยอดมุมค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างของมุมอีกนะคะ เป็นมุมที่มีแขนของมุมเป็นส่วนของเส้นตรงแบบนี้นะคะ มุมนี้เรียกว่ามุมอะไรคะ X Z Y นะคะ เวลาเรียกอย่าลืมเรียกจากแขนไปหาจุดยอดมุมแล้วไปหาแขนอีกด้านหนึ่งนะคะ ดังนั้นมุมนี้คือมุม X Z Y แน่นอนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามุม Y Z X นะคะ สัญลักษณ์ก็คือ X Z Y แล้วมีหมวกตรงจุดยอดมุมนะคะ คือตัว Z หรืออาจจะเป็น Y Z X แบบนี้นะคะ มีอะไรเป็นแขนของมุมคะ มีส่วนของเส้นตรง Z X และ Z Y เป็นแขนของมุมนะคะ และก็มีจุด Z เป็นจุดยอดมุมค่ะ สำหรับขนาดของมุมนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์แทนด้วย M วงเล็บนะคะ ข้างในก็เป็นสัญลักษณ์ของมุมค่ะนะคะ อย่างเช่นมุมนี้คือมุม บี เอ ซี นะคะ ขนาดของมุม บี เอ ซี ก็ใช้สัญลักษณ์ว่า M แล้วก็วงเล็บ บี เอ ซี แบบนี้นะคะ หรือสัญลักษณ์แทนขนาดของมุมอีกอย่างหนึ่งที่ใช้นะคะ ก็คือ บี เอ ซี ที่เป็นสัญลักษณ์ของมุมเลยนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าสัญลักษณ์ที่แทนขนาดของมุมนั้นเป็นได้สองแบบนะคะ หนึ่งคือมีตัวอักษร M อยู่หน้าวงเล็บ และอีกแบบหนึ่งคือเป็นสัญลักษณ์แทนมุมได้เลยนะคะ ตัวอย่างแบบนี้นะคะ ก็จะได้ว่ามุม บี เอ ซี จากรูปนะคะ มีขนาด สามสิบ องศา เขียนได้ว่า M ของมุม บี เอ ซี เนี่ยนะคะ เท่ากับ สามสิบ องศา หรือเขียนอีกอย่างหนึ่งคือ บี เอ ซี แล้วก็มีหมวกแบบนี้นะคะ อ่านว่าขนาดของมุม บี เอ ซี มีขนาดเท่ากับ สามสิบ องศาค่ะ ค่ะ ก็ ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับรูปเรขาคณิตพื้นฐานที่ผ่านมานี่นะคะ ที่พูดไปคือรูปเรขาคณิตพื้นฐานในหนึ่งมิตินะคะ ก็จะประกอบไปด้วยจุด เส้นตรง ส่วนของเส้นตรง รังสีและก็มุมนะคะ เหล่านี้เป็นรูปเรขาคณิตในหนึ่งมิตินะคะ ต่อไปหลังจากนี้นะคะ เราก็สามารถนำส่วนประกอบที่เป็นหนึ่งมิตินี้ไปสร้างเป็นสองมิติและสามมิติต่อไปได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ